สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน เช้ามาก หกโมง กินอะไรดีครับเช้ามากนี่แฮมชีสไม่ใช่เซเว่นนะ คือวันนี้นะครับผมเพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษไม่นานใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ต้องขับรถไปสระบุรีนะครับ เพราะว่าไปงาน โตโยต้านะครับของพี่หญิงนะครับ ตอนนี้ก็มัน jet lag นะพอกลับมาใช่ไหมนอนไวไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็นอนไปสามชั่วโมง ตื่นมาเดี๋ยวขับรถจากกรุงเทพไปสระบุรีใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ออกตั้งแต่หกโมงจะได้รถไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันทุกคน ออกมานะครับ สว่างเลยทุกคน ก็ ทุกคนเห็นนะครับว่าผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะ เพราะว่าเป็นเป็น request นะครับว่าวันนี้เป็นธีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขับรถไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมไปทำอะไรนะ เอาตามตรงปกติผมไม่ค่อยรับงานหรอกครับทุกคน เออแต่อันนี้คือพี่หญิงนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าว่าพี่หญิงคือใคร และทำไมผมถึงรับงาน แบบว่ารีวิวต่างๆนะทำคลิปนะ
One hour later.
นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Toyota สระบุรีนะทุกคน ตอนแรกนะครับเข้ามาพี่รปภเขาบอกว่าไม่ใช่วันนี้นะครับ เพราะว่างานมีพรุ่งนี้ผมก็ตกใจเลยว่ามาผิดวันเหรอ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ วันนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับทุกคนงานข้างในนะครับ ที่นี่นะครับพนักงานส่วนใหญ่นะครับน่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะทุกคน เพราะว่าทุกคนยังใส่เสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลที่เป็นโตโยต้าอยู่นะครับ ก็เรียกว่าการต้อนรับดีมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนทัวร์บ้านพี่หญิง ผมเรียกว่าที่นี่ว่าบ้านพี่หญิงเลยก็ได้ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ของโตโยต้าสระบุรีนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะพี่หญิงมีอยู่ห้าโชว์รูมในสระบุรีด้วยกันนะครับ มีที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมไปถามพี่หญิงกันดีกว่านะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พาทัวร์สำนักงานใหญ่ที่เนี่ยโตโยต้าสระบุรีว่าเขามีบริการอะไรบ้าง แล้วก็มีรถอะไรออกใหม่ เพราะว่าผมกำลังเห็นว่าเขาเปิดตัวรถ Toyota Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดไปเมื่อสิ้นเดือนสิงหานะครับ นี่เลยทุกคน Toyota Yaris นะแล้วเสื้อที่ผมบอกเนี่ยฉลองแชมป์อยู่เลยนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่หญิงครับนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นบ้านพี่หญิงได้เลยไหมครับเป็นบ้านเลยอันนี้คือสำนักงานใหญ่ของโตโยต้าสระบุรี
บ้านได้เลยค่ะ สำนักงานใหญ่แล้วบ้านพี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อแล้ววันนี้นะครับพี่หญิงจะพาทัวร์โตโยต้าสระบุรี
อ่ะ โอ้
ด้วยว่า
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรบ้างแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้ก็จะเปิดตัวรถคันนี้นะครับ เป็นเอ
เอทิป
ที เอฟ Yaris นะครับนี่เดี๋ยวเรา
เอทิปไฮบริด
ไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้แตกแตกต่างไงกับครั้งที่แล้วที่เรารีวิวเอ่อ Yaris Cross ไป
<laughs> ใช่ยาริสคอสค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พาเดินศูนย์บริการก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นศูนย์บริการช่วงเช้านะครับ ทุกคนก็ฝ่ายแคชเชียร์ฝ่ายเอกสารนะครับ ก็ใครที่เอารถมาซ่อมนะครับ ก็สามารถนั่งรอได้นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะทุกคน
ขายของวาลูเชนค่ะ
ใช่ตรงนี้ก็เป็นห้องรับรองลูกค้านะครับ ก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนมีขนมมีป๊อปคอร์นนะครับ ชากาแฟนะครับนี่ครับ ผมก็เป็นลูกค้าโตโยต้าคนหนึ่งนะทุกคนเวลาจะเอารถเข้าศูนย์นะครับ ก็คือต้องเอามามาจอดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพี่ๆมารับรถนะครับ แล้วก็เอาไปซ่อมเอาไปเช็คระยะตามประวัติของเรานะครับ แต่วันนี้จะ Exclusive หน่อยเพราะว่าเรามากับเจ้าของนะครับ
ของค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าไปดูนะครับว่าพี่ๆช่างเขาซ่อมกันยังไง มีอะไรบ้างข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเป็นลูกค้าธรรมดาโซนนี้ไม่น่าจะได้เข้าสักเท่าไหร่นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ครับทุกคน อันนี้คือศูนย์บริการที่เขาซ่อมกันเลย โอ้โห มีเยอะมากทุกคน ซ่อมได้ทั้งหมดกี่ กี่คันครับ
ประมาณยี่สิบคันค่ะ
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบ คันนะทุกคนสามารถซ่อมได้นะครับคำถามแรกที่พี่หญิงถามผมคือ ปีนี้ทีมเราจะได้แชมป์หรือเปล่า <laughs> เพิ่งผ่านไปสามนัดทุกคน ชนะสาม สามเกม เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวอีกสามสิบห้านัดอีกสามสิบห้านัดต้องลุ้น
สามสิบ สามสิบห้านัด ต้องลุ้นนะครับนะครับ พี่ๆช่างเขาซ่อมตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคน เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกคน
นี่ตอนนี้เวลาเก้าโมงก็ถือว่า
เก้าโมงใช่
คนที่นี่เอารถมาซ่อมกันไว
ไว
ผู้หญิงด้วย
ที่นี่มีช่างผู้หญิงด้วย โอ้โห เนี่ยทุกคนก็เช็คระยะตรวจสภาพรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบจบหมดนะครับคำถามผมคือทุกสาขาในสระบุรีมีทั้งหมดห้าสาขาใช่ไหมครับ
มีห้าสาขา
ใหญ่แบบนี้หมดเลยไหมครับ
อันนี้สำนักงานใหญ่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
แล้วก็มีตามอำเภอหนองแค แก่งคอย พระพุทธบาท มวกเหล็กค่ะ
นี่นะครับ โอ้โห เรียกว่าสระบุรีโตโยต้านี่พี่หญิงคุมหมดเลย
ถูกหมดเลย
<laughs> แล้วถ้าสมมติผมจะซื้อรถโตโยต้านี่มาซื้อกับพี่หญิงได้เหมือนกัน
ซื้อก็ได้
ทุกคนซื้อได้เหมือนกัน
ทุกคนซื้อได้เหมือนกัน
เข้าเข้าศูนย์ได้ทุก
เข้าศูนย์ได้เอ่อทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
รับรับประกันห้าปี
ไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนก็คือเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็ซื้อกับพี่หญิงสิครับทุกคน แล้วก็มาบอกว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลพี่หญิงลดให้อีก
<laughs> ใช
<laughs> ใช่
่
นี่ครับมีฟิตเนสสำหรับเอ่อพี่ๆพนักงานด้วยนะครับ
ใช่จะเปิดตอนเย็นหลังเลิกงาน
หลังเลิกงาน อ๋อ ตอนตอนกลางวันยังปิดอยู่นะครับ
อ่ะ ตอนสี่โมงกว่าก็เปิดละ เปิดถึงประมาณหกโมงเย็นเพื่อให้พนักงานออกกำลังกายก่อนกลับบ้าน
อ๋อ ที่นี่มีพนักงานกี่คนครับ
รวมทุกสาขาประมาณสี่ร้อยกว่า
พี่หญิงดูแลสี่ร้อยกว่าคนเลย
ใช่ แต่ว่าพี่เป็นเป็นโตโยต้านครนายกด้วยเป็นเอเย่นโตโยต้าที่จังหวัดนครนายกด้วย
โอ้ ทั้งสระบุรีแล้วก็นครนายกโอ้
ใช่ค่ะรวมทั้งสิ้นก็พนักงานก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยคนสองที่
สี่ร้อยกว่าคน หกร้อยคน โอ้
นครนายกมีพนักงานประมาณสองร้อยค่ะ
โอ้ ใหญ่มากทุกคน
ใช่ มาดูทางนี้เป็น
ครับ
ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าทางด้านหลัง
นี่ครับศูนย์บริการตัวถังและสีนะครับ ทุกคนก็จะคือแบบว่าใครที่แบบว่าชนมาเขาก็ซ่อมได้พ่นสีใหม่ได้นะครับ
ใช่ ค่ะ และอันนี้เป็นห้องอบสีนะคะมีอยู่สามห้องสวัสดีค่ะ
นี่ ห้องอบสี นี่ครับ พ่นสีนะครับพ่นสีใหม่เลยทุกคน เวลาถลอกหรืออะไรมาก็พ่นใหม่ตรงนี้
ค่ะ
โหครบหมดเลย
อันนี้ก็คือรับประกันงานซ่อมนะคะ แล้วก็ใช้อะไหล่แท้โตโยต้าค่ะ
นี่อันนี้แกะกล่องใหม่เลยทุกคน
ค่ะ
ที่ผมเดินมานะครับ เห็นรถน่าจะประมาณเกิน ห้าสิบคัน ที่กำลังซ่อมอยู่นะ ทั้งฝั่งฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ
ฝั่งบริการกับฝั่งสีค่ะ
อ๋อส่วนฝั่งนู้นนะครับ เป็นคาร์สปานะทุกคน ก็เหมือนแบบว่าดูดฝุ่นล้างรถต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับ ศูนย์ดูแลรถยนต์ครบวงจรนะครับ มีคาร์สปา เคลือบสีเคลือบแก้วมีหมดนะครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโรงอาหารพนักงานค่ะ
โอ้มีโรงอาหารให้พนักงานทุกคนเลยครับ
ใช่
ทานฟรีไหมครับ
เป็น
พนักงาน
ไม่ไม่ฟรีแต่ราคาถูก
ไม่ฟรีราคาถูก
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะ
โอ้โหสามสิบถึง
ก็คือเปิดตั้งแต่เอ่อหกโมงครึ่งให้พนักงานทานนะคะ
ครับ
แต่ก็จะเป็นราคาพิเศษ
อันนี้การันตีความอร่อย
การันตีความอร่อย
การันตีความอร่อยครับ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงแถวนี้นี่คือถ้าบอกว่า
ครับ
นะผ่านมานี่คือแวะกินได้เลย
ค่ะ
โอ
ค่ะ
อ้ร่อย
นี่ครับทุกคนทุกคนก็เห็นศูนย์บริการโตโยต้าสระบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะเรียกว่าใหญ่มากนะทุกคนโดยมีทั้งแบบว่าทั้งศูนย์ซ่อมครบวงจรล้างรถเคลือบแก้วมีหมดเลยนะครับซ่อมสีซ่อมตัวถัง แล้วก็ตรวจเช็คระยะคือครบวงจรจริงๆแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทดลองขับรถ รุ่นใหม่ล่าสุดที่โตโยต้าเพิ่งเปิดตัวไปนั่นก็คือ Yaris ATIV HEV นะครับนั่นก็คือรุ่นไฮบริดนั่นเองทุกคนไม่ใช่ plug-in hybrid นะรุ่นไฮบริดก็คือเราไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถรุ่นใหม่นี้จะสมรรถนะดีแค่ไหนแล้วก็การประหยัดน้ำมันเขาเคลมว่าประหยัดน้ำมันที่สุด ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเรียกว่าถ้าเวลาไปเติมน้ำมันนะครับตีราคาออกมาก็หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งบาทเท่านั้น นี่ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนั่งก่อนนะทุกคน นี่ครับสำหรับ Toyota นะครับ Yaris ATIV
รถเพิ่งมาถึงโชว์รูมเองทอย
โอ้
ใหม่แกะกล่อง อันนี้เป็นตัว
ตัวพรีเมียมครับผมตัวนี้จะเป็นรถตัว ATIV Hybrid ของเรานะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมซึ่งรถคันนี้ครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ
อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมอยากรู้คือ T-Connect ครับ อันเนี้ยคือว้าวมาก เพราะว่าเขาสามารถ track รถได้ว่ารถเราอยู่ตรงไหน
ใช่ครับผมแอปพลิเคชัน T-Connect ของเราครับเป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของ Toyota ด้วยนะครับผมซึ่งสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับผมประกันภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขถังหรือเลขไมล์สามารถดูจากแอปพลิเคชัน T-Connect และยังครับมีการค้นหาตำแหน่งรถยนต์ของเราได้อีกด้วยครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับว่ารถเราจอดตรงไหนเราสามารถค้นหาได้เลย
ก็คือไม่ว่ารถจะไปตรงไหนเราดูจากมือถือได้เลยโอ
ใช่เลยครับได้เลยครับผมตรงนี้ครับ
้ครับผม ดีมากเลยครับทุกคน
ครับ
จากว่ามันจะเป็นตัวช่วยเรื่องของการบอกตำแหน่งของรถแล้วเนาะเออมันยังมันยังมี concern ถึงเรื่องของสิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับอะนะครับในแง่ของบริการและการจำหน่ายเออแล้วก็เรื่องของการต่อประกันภัยเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีการคำนวณถึงเรื่องของเออ
เตือนเช็คระยะใช่ไหมคะ
เออเตือนเช็คก็ได้หรือแม้กระทั่งว่าขับดีขับดีมีลดราคาพิเศษให้
ต่อประกันต่อทะเบียน ลดราคาประกันภัยพิเศษให้
เออ ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับแม้กระทั่งไอ้ฟังก์ชันเนี้ยคุณหญิงก็คือเรื่องของว่า สมมุติว่าเราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เซนเซอร์มันอะมันจะ alert ไปที่ที่ศูนย์
ที่ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ของเรานะ
ศูนย์ค่ะ
เออเราจะเรียกว่า call center ก็ไม่ก็ไม่เพราะเท่าไหร่เนาะ
call center
<laughs> อย่างเงี้ยซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะรู้
ค่ะ
นะว่าเอ้ยรถคุณนะเกิดอุบัติเหตุเออเขาจะรู้ตำแหน่งของเราแล้วก็จะติดต่อกลับมาทางเอ่อ
ศูนย์ให้ความช่วยเหลือใช่ไหมคะ ค่ะ
T-Connect ในเครื่องเราเนี่ยครับก็จะให้ความรวดเร็วในการช่วยเหลือนะซึ่งเราเราจริงเราคิดไว้ครอบคลุมมากเลยนะในแง่ของบริการลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าลูกค้าได้ลงโปรแกรมแอป T-Connect ไว้ในเครื่องนะแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตัวรถยนต์ด้วย
มันเหมือนกับให้ในเรื่องของนอกจากรถในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของ
เนาะ
ความปลอดภัย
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 ครับ
ค่ะ
คือดูแลเราตลอดตลอด
ค่ะ
ไซเคิลตลอดการใช้รถนะครับตลอดไป
ค่ะ
ครับ
พี่ว่าจุดเด่นของโตโยต้าก็คือศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศด้วยไง
อย่างเงี้ย ใช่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 
แล้วก็ไม่ว่าจะซื้อจากไหนก็คือเข้าได้หมด
ซ่อมได้หมดแล้วก็สำคัญที่สุดพี่ว่าในเรื่องของการบริการหลังการจำหน่ายพี่ว่าโตโยต้าน่าจะดีที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับว่าเราใช้น้ำมันหรือว่าใช้แบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เรารีวิวไปนะครับสำหรับ Yaris Cross นะครับ ก็คือระบบเดียวกันนะครับสำหรับ HEV นะทุกคนไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องเสียบชาร์จนะครับ อันนี้คือระบบที่ทาง Toyota เขาเตรียมมาให้เลย สีแดงเมื่อกี้ก็คือจะเป็นใช้เครื่องยนต์นะครับ เสียงที่คนได้ยินเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือเตือนนะครับว่ามีรถมาข้างๆนะครับ blind spot นะครับ แล้วก็สำหรับกล้องหน้ารถนะครับ มีมาให้รถไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์แบบมีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ
ญี่ปุ่นก็ไม่ ญี่ปุ่นก็ไม่อย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยคือ
นี่ครับกล้องถอยนะครับ มี สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นี่ไม่ต้องกังวลเลยมีกล้องถอย แล้วก็ seat belt นะครับสำหรับใครนั่งแล้วก็ปลด seat belt ก็จะขึ้นมาหมดนะครับ พี่หญิงว่าไงนะครับ
ลูกค้าที่ลงทะเบียนมาทดลองขับนะคะสำหรับ Yaris ATIV เขามีในเรื่องของน้ำหอมติดรถยนต์ของดีวาน่านะคะซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะแจกให้กับลูกค้าที่มาลองทดลองขับค่ะ
โหแค่ลงทะเบียนทดลองขับก็แจกแจกอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ
เป็น้น้ำหอมติดรถยนต์นะคะ มีสองกลิ่นในเรื่องของ Sunshine กับ Snowdrop ค่ะ
ครับโอ้แจกฟรีนะครับทุกคนลงทะเบียนทดลองขับเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลงทะเบียนปุ๊บทดลองขับปั๊บติดใจปุ๊บจองเลย
จองเลยค่ะ
<laughs> นี่ครับโตโยต้าสระบุรีนะครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหนี่ตกแต่งอันนี้ในโชว์รูมนะครับ
มีรถแรป
นี่ยี่สิบแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหสมัยที่ยี่สิบทุกคน แต่ว่าปีนี้ไปเกือบหมดแล้ว
ไปเกือบหมดแล้ว
ไปเกือบหมดเลยทุกคน
เหลือซาร่าโจน
เหลือแค่นี้ครับซาร่าโจนส์แมคคาลิสเตอร์กักโปนะครับนอกนั้นก็
แต่แต่ลูกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เด่นสุดเนี่ยโจต้าพี่เนี่ย
ใช่ นี่ครับภายในงานทุกคนวันนี้เริ่มสิบโมงนะครับทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหนี่เป็นงานเปิดตัว รถโตโยต้านะครับ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วอยากร่วมงานนะครับพี่หญิงนะครับเขาจะพาโตโยต้าสระบุรีนะครับไปจัดที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีนะครับโดยที่จัดตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่กันยายนนะครับทุกคนสามารถไปได้นะและสำหรับใครที่จองรถในงานที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีนะครับจะสามารถเลือกส่วนลดเงินดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าจะเป็นส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับภายในงานนะทุกคนก็มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับให้กับ ผู้เข้าร่วมงานนะทุกคน พี่หญิงครับมีหนึ่งโปรโมชั่นที่อยากถามคือเห็นว่ามีแต้มเดอะวันสามารถเอามาเป็นส่วนลดได้ด้วย
ใช่
มีจำกัดไหมว่าเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่แล้วก็ห้ามใช้เกินเท่าไหร่หรือว่าไม่จำกัด
อ๋อมีแต้มจำกัดมาว่าห้ามใช้เกินเท่าไหร่แต้มเดอะวันใช่ไหม
แต้มเดอะวันที่เอามาเป็นส่วนลด
One minute, thirty-seven seconds later.
นี่นะครับทุกคนเมื่อกี้ถามมาแล้วว่าแต้มเดอะวัน หนึ่ง
ใช่ครับผม
พันสี่ร้อยคะแนนได้สองร้อยบาท
สองร้อยบาทครับผม
แล้วก็ไม่จำกัดเลยนะ
ไม่จำกัดเลยครับผม
ไม่จำกัดแสดงว่าถ้าสมมติผมเอามาซื้อรถ ได้ไหม
แลกซื้อรถ
แลกซื้อรถได้ไหม
แลกซื้อรถได้ครับผม
หนึ่ง พันสี่ร้อย ก็เท่ากับเจ็ดร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยบาทแสนหนึ่งก็เจ็ดแสนแต้ม คันหนึ่งเจ็ดแสนบาทก็ สี่ล้านใครมีแต้มสี่ล้านเก้านะครับทุกคนได้รถหนึ่งคัน ได้รถหนึ่งคันเอาแต้มสี่แต้มแต้มบัตรเครดิตสี่ล้านเก้าแสนคะแนนเอามาแลกรถยาริสเอทิฟได้หนึ่งคันเลยทุกคน เยี่ยมอันนี้เยี่ยม
ใช่ครับ
คุ้มมากครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาแต้มบัตรเครดิตที่ทุกคนใช้นะครับก็คือ หนึ่งพัน แต้มก็จะได้หนึ่งร้อยบาทหรือว่าแปดร้อยแต้มได้หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าอันนี้เจ็ดร้อยแต้มได้หนึ่งร้อยบาทแล้วสามารถใช้ได้ไม่จำกัดด้วยนะครับทั้งค่าซ่อมแล้วก็ซื้อรถ
ใช่ครับใช่ครับผมค่าซ่อมเลยครับ
ได้เวลาแล้วทุกคนใครมีแต้มบัตรเครดิตเดอะวันเยอะๆนะครับเอามาแลกได้เลยทุกคนแล้วเมื่อกี้คือถ้าเราใช้สี่ล้าน เก้าแสนคะแนนนะครับในการแลกรถเราจะต้องรูดบัตรเครดิตประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านบาทถึงจะมีแต้มบัตรเครดิตสี่ล้านเก้าแสนคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือผมนั่งคิดให้ทุกคนแล้วนะถ้าทุกคนรูดรูดแบบรูดรูดซื้ออะไรก็ตามหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านบาทจะได้รถหนึ่งคันฟรีนะครับ นี่ครับทุกคนสำหรับเอ่อ Toyota Yaris ATIV ที่เป็นรุ่นของ จี อาร์ นะครับ จี อาร์ นี่ก็คือ Gazoo Racing นะทุกคนจะเป็นรุ่นแบบว่าเหมือนสปอร์ตเขานะครับก็จะเรียกว่าจะเป็นตัวท็อปเลยแล้วก็จะได้ล้อที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับจากสิบหกนิ้วก็จะเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะ นี่พามาดูข้างหลังมันจะแตกต่างตรงนี่ชุดแต่งนะครับต่างๆมันจะดูสปอร์ตขึ้นนะครับ นี่ครับสำหรับฝาหลังนะครับสามารถเก็บของได้เยอะมากนะทุกคนผมสามารถเข้าไปนอนในนี้ได้เลยเพราะว่ามันใหญ่มาก ว่ายังไงนะครับ
เข้าไปนอนก็ได้ถ่ายให้ เติม
ข้างล่างนะครับก็จะมีที่เก็บของเพิ่มเติมด้วย
เพื่อ เพื่อคุณหญิงจะซื้อกับข้าวกับปลา
มันจะได้ ไม่มันมัน
มีกลิ่นมีกลิ่นปลาเค็มปลาเค็ม
อ๋อก็คือเก็บไว้ในนี้นะไม่มีกลิ่นเข้าไปข้างในเลย
อ๋อ ใช่ และอย่างหนึ่งพี่ว่ามันก็ไม่ให้มันขลุกขลิกอ่ะ
อ๋อ
ขลุกขลิกแบบเวลาใช่
มีเป็นช่องเก็บเก็บไว้ใช่
เอ้ซื้ออะไรที่มันแบบมันแช่เย็นหรือฟรีซมาอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยใส่แค่ผมว่าได้นะเพราะมันเป็นโฟมหรือว่ามันก็ช่วยมันก็
อ๋อ อ๋อ
เออ
ช่วยเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะ
มันเป็นโฟมใช่ ดีเลยครับ แล้วเรามาดูข้างในนะครับ นี่มาดูที่ด้านด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะแบบว่าสีดำนะถ้าสมมุติเป็นของ Toyota Gazoo นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ นุ่มๆเลยนะแล้วก็จะมีที่วางแก้วใหญ่มาก แล้วก็นี่พวงมาลัยจะแตกต่างกันตรงที่จะมี จี อาร์ นะครับที่เป็นโลโก้ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็สำหรับรุ่นปกติจะไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นรุ่น จี อาร์ ก็จะมีแบบว่าปักหัวหมอนนะครับที่เป็นเขียนว่า จี อาร์ แล้วก็จอทุกอย่างใหญ่เหมือนเดิมเหมือนกันทั้งหมดนะครับ สำหรับภายในนะครับที่อยากรีวิวมากที่สุดนะครับก็คือนี่ช่องชาร์จนะทุกคนทุกคนสามารถแค่วางโทรศัพท์ตรงนี้นะครับก็จะชาร์จได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอา iPhone ของผมมาลอง ชาร์จให้ดู นี่ครับเพียงแค่วางแค่นี้นะทุกคนวางเข้าไป ปุ๊บ อ่าผมไม่ได้สตาร์ทรถมันก็เลยไม่ติด แต่ว่าถ้าสมมติทุกคนมีสาย ยู เอส บี ซี นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี เอ นะครับทั้งสองพอร์ตเลยนะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับทุกคนเรามาลองนั่งข้างหลังนะครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะทุกคนนั่งได้สบายนะ นะครับก็คือ พอเหมาะคือมันไม่มันไม่ชิดนะคือผมนั่งได้นะครับถึงแม้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับด้านหลังนะครับมีแอร์นะทุกคนเป็นแบบแอร์ปกติไม่ได้ปรับอุณหภูมินะครับแล้วก็มีช่องชาร์จให้อีกสองช่องนะครับ
อาจจะเป็นญาติ
ยู เอส เป็น ยู เอส บี แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะครับทุกคนเป็นรุ่น จี อาร์ ใช่ไหมรุ่น จี อาร์ นะครับแพงกว่ารุ่นพรีเมียมปกตินะครับเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะทุกคนเรียกว่าเพิ่มเงิน ห้าหมื่น บาทก็จะได้ชุดแต่งทุกอย่างแล้วก็ performance รถที่ดีกว่าเดิมนะครับส่วนข้อเสนอพิเศษของทางโตโยต้านะครับนี่ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็รับประกัน สิบ ปีสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นของแถมทุกอย่างนะครับ สำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ผมรีวิวไปส่วนส่วนมากนะครับของ Toyota ทุกคันนะปัจจุบันนะครับก็คือจะเป็น Toyota Safety Sense นะครับก็คือเรียกว่ามีทุกคันที่เป็นระบบแบบว่าช่วยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยต่างๆนะครับคือมีหมดเลยนะทุกคนก็ผมเคยรีวิวคลิปก่อนนะครับก็คือคลิปนี้นะสามารถไปดูฟังก์ชันต่างๆได้นะครับสำหรับอันนั้นผมจะไม่ได้รีวิวซ้ำเอ่อเพราะว่าทุกคนที่ติดตาม Toyota นะครับก็คือน่าจะได้รู้ระบบต่างๆของ Toyota เรียบร้อยนะครับคือทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมรู้จักกับพี่หญิงได้ยังไงครับ
รู้จักได้ไง
ไม่รู้จักไปเพราะลิเวอร์พูล
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ลูกอ่ะแนะนำให้พี่อ่ะมาซื้อตั๋วกับทอย
อ๋อนี่นะครับ
ลูกบอกว่าดูท่าทางน่าเชื่อถือได้แล้วคนรีวิวว่าตั๋วทอยอ่ะราคาถูกแล้วก็เข้าสนามได้
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นคือพี่หญิงก็
ซื้อตั๋วทอยตลอดแต่ถามว่าแต่ถามว่าเคยโดนจับไหมเคยโดนที่คริสตัลพาเลซ
ซื้อเต๋อผมมามาทุกๆปี ใช่ แต่ว่าชื่อตรง
ชื่อตรงเพราะว่าคือก็ยังเสียวอยู่เพราะว่าถ้าไปซื้อกับคนอื่นนะมันก็จะมีว่าชื่อเป็นโมฮัมเหม็ดชื่อเป็นแบบชื่อเป็นแขกเลยที่ส่วนใหญ่เอามาขายแล้วหน้าเราเป็นเอเชีย
ใช่ ใช่ <laughs> หลังจากที่พี่หญิงมาสนับสนุนผมที่ Ticketchw สนับสนุนช่อง YouTube toychw ด้วย แล้วก็นี่เรียกผมมารีวิวโตโยต้านี่เรียกว่าสนับสนุนทุกช่องทางเลยนะครับ
ก็เลยบอกว่าทอยเป็นเด็กรุ่นใหม่ไงแล้วเราก็อยากให้มีลูกค้าในกลุ่มที่ชื่นชอบกีฬาแล้วก็แฟนบอลรวมถึงปีนี้เองโตโยต้าเองก็เป็นสปอนเซอร์ของโมแนโมโนแวคพรีเมียร์ลีกไงฮะที่ได้จัดพรีเมียร์ลีกก็เลยเออเออก็เลยคิดว่าเผื่อมา
เด็กรุ่นใหม่ อ๋อ
มีลูกค้าในกลุ่มที่ชอบกีฬาเหมือนเรา
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ติดตามผมมาในช่อง YouTube นะครับแล้วสนใจซื้อโตโยต้านะครับขับรถมาสระบุรีเลยทุกคนได้ราคาพิเศษกว่าทุกศูนย์บริการนะครับ
ใช
แล้วก็เรียกว่าเข้าได้ทุกศูนย์อย่างที่พี่หญิงบอกทั่วประเทศไทยนะครับ
่ แต่ตอนนี้ทอยมีตั๋วขายน้อย
น้อย ทุกคนซีซั่นนี้หายากมาก
<laughs> ซีซั่นนี้ตั๋วหายากแล้วก็ยัง
ลิเวอร์พูลพอ top form ปุ๊บอะราคามันแพงพอมันแพงปุ๊บอะผมก็ไม่ไม่อยากไปซื้อเขาเนาะเข้าใจไหมเพราะว่าการซื้อต่อกันต่อกันมันก็ความเสี่ยงมันก็จะเพิ่มแต่ถ้า
อืม
hospitality ก็จะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าราคามันสูงใช่
ใช่หรือแม้กระทั่งปีนี้อย่างตั๋วซันเดอร์แลนด์ทอยจะหาได้หรือเปล่าเหอะ
ใช่ ซันเดอร์แลนด์ก็ยากอีกแล้ว
ซันเดอร์แลนด์ก็ยาก
คือความยากคือพี่หญิงบอกต้องสี่ที่นั่งติดเท่านั้นอันนี้คือยากสุดแล้วครับใช่แต่ยังไงถ้าพี่หญิงไปเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ใช่ นะ <laughs>
นี่ครับงานนะครับก็เริ่มแล้วนะทุกคนมีแจกของรางวัลนะครับ สำหรับเหตุผลหลักๆนะครับที่ทุกคนต้องเลือกซื้อกับ Toyota สระบุรีนะครับหนึ่งนะครับเอ่อ เจ้าของนะครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะทุกคนแล้วก็สองนะครับคือมีทีมงานมากประสบการณ์ทุกคนนะครับสามารถแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการรถโตโยต้าทุกรูปแบบนี่ครับอย่างด้านหลังของผมนะครับก็ Hilux Revo นะครับก็เรียกว่าใครต้องการกระบะนี้ก็มีให้เหมือนกันนะสต็อกสินค้าสต็อกรถนะครับมีครบหมดเลยเรียกว่าไม่ต้องรอรถนานสามารถรถได้เลยนะครับสำหรับที่ Toyota สระบุรีนะครับ นี่แล้วก็มีทีมงานนะครับทั้งฝ่ายทะเบียนประกันภัยแล้วก็มีลูกค้านะครับกำลังนั่งจองรถนะทุกคนพนักงานเยอะมากอย่างที่พี่หญิงบอกไปว่า สี่ร้อย กว่าคนนะครับสำหรับที่สระบุรีนะ นี่ครับช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะคนก็มาเยอะเลยครับรถเข้าศูนย์บริการนี่ตลอดทั้งวันเลยทุกคน แบบว่านัดเวลาบ้างหรือว่า walk in บ้างนะครับ แล้วก็ที่โตโยต้าศูนย์สระบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะครับจะมีโรงอาหารนะครับสำหรับเอ่อทั้งพี่ๆพนักงานนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามาทานอาหารได้นะครับเห็นว่าอร่อยมากเดี๋ยววันนี้มาลองกันครับ
พอมันแยกชายหญิงอ่ะ
นี่นะครับทุกคนผัดไทยอร่อยมากครับ
เราก็จะมี
กะเพราหมูกรอบของโปรดของผมนะครับโอ้โห
ทำไมอ่ะ
น่ากินมาก ให้ทายครับราคาเท่าไหร่พี่หญิงบอกว่าหนึ่งปอนด์สี่สิบบาทรวมไข่ดาวนะทุกคนถ้าไม่ไข่ดาวสามสิบบาท
สี่สิบ
โอ้โห โตโยต้าสระบุรีมาทานข้าวอย่างเดียวได้ไหมครับ
ได้ค่ะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ
หกโมงเช้าเลยทุกคนนี่ครับเดี๋ยวผมกลับไปตัดคลิปพี่หญิงบอกว่าขอคืนนี้เลย
เป็นไง
โอ้โหทุกคนแน่นอนผมผมตัดคลิปเร็วอยู่แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมเพราะว่าบอลจบปุ๊บได้ดูปั๊บ
ใช่ใช่ ไม่เฉพาะคู่ลิเวอร์พูลที่ตัดแล้วคู่อื่นตัดช้า
อ่าใช่คู่อื่นคู่อื่นดองทุกคนมันไม่มี passion ในการตัดนะครับ
คู่อื่น
ก็ ใครที่ต้องการเอ่อ รถโตโยต้านะครับขับมาที่สระบุรีหนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพเมื่อเช้าผมขับมาหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะครับ
ค่ะ
มาซื้อกับพี่หญิงได้ส่วนลดด้วยถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลแค่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาบอกมาจากช่องทอยชิวครับ
ได้ค่ะ ทอยชิวมาจาก
นี่
Ticketchw toychw
เอาชิวชิวด้วยพี่หญิงลดให้พิเศษนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับครับขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับสำหรับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ